こんにちはครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by โนบิตะเนาะวันที่เราเจอกันเนี่ย ตรงกับวันอังคารที่ 25 ตุลาคม พศ 2564 แล้วนั่นเอง วันนี้พี่โนบิตะคุงอยู่กับเจ้าตัว Isuzu D-Max 2022 ตัว Space Cab เกรด 1.9 Z เกียร์ธรรมดา สีขาวมุกไซบีเรียน ราคา 740,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกเราตีไปอีก 7,000 เลย เราก็จะได้ 747,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน เพราะว่ายังถ่ายภายในให้ไม่ได้นะครับ จิ้มน้ำจิ้มให้ดูภายนอกไปก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดสำหรับตัวเตี้ยเลยนะเรามาดูน้องเขาดีกว่า ไหนๆเขาก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบสั้นนะครับ เสาอากาศทรงมาตรฐาน ต่อมาก็จะเป็นกระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการปัดน้ำฝนแบบ Integrate Wiper Blade นะครับ พร้อมกับ Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจก บนก้านปัดแบบ blade type นะครับ เวลาปรับยกขึ้นนะครับ ให้ไปปรับที่สวิตช์ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้นะ ต่อมานะครับ บริเวณฝากระโปรงหน้าก็มีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันนั่นเองนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟหน้า Isuzu Vision by LED ปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ เป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับลำแสงสีขาวนวลพุ่งตรงเป็นแนวยาว ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็มี Built-in Multi Functional Daylight นะครับทำหน้าที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันและไฟหรี่ในเวลาค่ำคืน เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ กระจังหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับ สี two-tone เทาตัดโครเมียมนะครับ ให้ความหรูหรานะครับ พร้อมกับโลโก้ Isuzu บนพื้นดำด้านแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ยังมาพร้อมกับการเคลือบเคฟล่านะครับ ที่บริเวณเขี้ยวตะแกรงหน้านะครับ เนี่ยด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันแล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ ตามสไตล์เกรด Z เขาอะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีนะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเท่านั้นครับ เกียร์ออโต้ไม่มี จะมีเฉพาะตัว S นะครับ 1.9 S Cab นะครับ โลโก้ Space Cab ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย ให้ความหรูหรานะครับ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นคอยสปริงนะครับ อิสระปีกนก 2 ชั้น double wishbone แล้วก็มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถมากขึ้นนะครับ รุ่นนี้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง 5.9 เมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ยางนะครับ ยางของน้องเขาก็มาพร้อมกับเบอร์ยางขนาด 215/70 16 นะครับ เป็นล้ออลลอย แบบ two-tone นะครับ ปัดเงาแบบนี้นะครับ เนี่ยให้ความหรูหรา นะครับ ระบบเบรกนะครับก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมกับคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่ล้อหน้านะครับ แพลตฟอร์มนะครับก็มาพร้อมกับ Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับ นวัตกรรมยานยนต์เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบที่ประสานการทำงานของโครงสร้างตัวถังแชสซีเครื่องยนต์และช่วงล่าง ให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งนะครับ เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง กระจกมองข้างนะครับ ก็มาพร้อมกับวัสดุสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยว LED ในตัวนะครับ ปรับองศามุมมองแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ เป็นกระจกแบบมุมกว้าง นะครับ มือเปิดประตูรุ่นนี้ก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ดูกลมกลืนนะครับ ตัวชุดไฟเบรกก็จะเป็นชุดไฟเบรกดวงที่ 3 แบบหลอด LED นะครับ ที่ให้ความสว่างชัดเจนเมื่อรถข้างหลังวิ่งตามมานั่นเองนะครับ มิติกระบะรุ่นนี้ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะครับ แล้วก็เป็นโครงสร้างตัวถังแบบ Ultra High Tensile นะครับ ที่ซับแรงกระแทกนะครับ ได้อย่างดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับบรรทุกหนักนะครับ ก็แนะนำให้ติดพื้นปูกระบะด้วยนะครับ จะดีที่สุด นะ ล่างสุดนะครับก็จะเป็นระบบกันสะเทือนหลังนะครับ เป็นแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับแหนบใต้เพลาแหนบ3แผ่นนะครับสำหรับรุ่น ความสูงมาตรฐานนะครับ ระบบเบรกหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ในรุ่นนี้ นะครับ ชุดไฟท้ายรุ่นน้องคันนี้มากับชุดไฟท้ายแบบ Dual Sonic LED แบบ Clear Lens แล้วก็มีการตกแต่ง สีดำ นะครับ สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ให้ความ สปอร์ตทรงพลังมากขึ้นนั่นเองนะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นแบบแยกชิ้นออกมานะครับเนี่ยแบบ built-in แยกชิ้นออกมาแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นรถลงรถได้ง่าย นะครับเนี่ย โลโก้ Isuzu D-Max สีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามีระดับมากขึ้น นะครับ มือเปิดฝาท้ายก็มาพร้อมกับ Built-in Safety Camera นะครับ กล้องมองหลัง แสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วที่บริเวณคอนโซลหน้า เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง พร้อมกับเส้นกะระยะ lane guide เพิ่มความมั่นใจปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ อักษร Z บ่งบอกตัวตนว่าเขาเป็นเกรด Z นะครับ ถ้าเป็น LDA ก็จะไม่มีมาให้ นะครับ นี่ก็คือภายนอกของน้องเขานะครับ เดี๋ยวภายใน เดี๋ยวรถขึ้นแต่งพี่โนบิตะก็จะจัดการถ่ายภายในให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้เอาเป็นน้ำจิ้มหอยทอดไปก่อนนะครับ โอเคก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน ตอนภายในนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในของน้องตัวเตี้ยคันนี้กันนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ บริเวณ แผงข้างประตูข้างนะครับ ก็มีการตกแต่งด้วยสีกันเมทัลลิกนะครับ ตัดด้วยมือเปิดประตูสีเงินซาตินนะครับ แล้วก็มีบุนุ่ม soft touch นะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทาบริเวณนี้ นะครับ แล้วก็มี ที่วางข้อศอกบริเวณนี้นะครับทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้าสีดำเงา piano black ให้ความหรูหรามากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตร พร้อมกับลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่นะครับ 6x9 นิ้ว รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับลำโพงถึง 6 ตัวนะครับ รวมกับ ลำโพงเพดานตรงนี้นะครับ เป็น 6 ตัวพอดีเลยอย่างที่แจ้งไปครับ บานแคปนะครับ ก็เปิดออกได้ กว้างถึง 90 องศาเลยนะครับ พร้อมกับมีหูช้างบริเวณนี้นะครับ สำหรับรับลมภายนอกเข้ามานะครับ ตัวเข็มขัดยึดนิรภัยนี้นะครับ ก็ ออกแบบให้ปรับสูงต่ำได้ตามความเหมาะสมของเรานะครับ เหมาะกับทุกสรีระนะครับ แล้วก็ ตัวบานแคปนะครับ ก็ออกแบบให้เปิดได้จากภายในรถและภายนอกรถได้อย่างง่ายดายนะครับ เนี่ยแล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยบริเวณแผงข้างประตูนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะครับ เวลาใช้ ซ่อมรถกรณีฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพนักพิงหลังนะครับ เวลาเราติดตั้งเบาะแคปทำให้ไม่เจ็บหลังไม่ปวดหลังนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับจุดยึดเข็มขัดนิรภัยเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ เบาะนั่งคู่หน้านะครับ ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะครับ ที่ช่วยลดการสะสมความร้อน เวลาเราเหงื่อออกนะครับ เราก็จะไม่รู้สึกว่าเราร้อนนะ ทำให้เราสบายตัวนะครับ เป็นแบบ เบาะนั่งแบบ โอบกระชับนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับ AVEC นะ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ปรับเอนได้ด้วย นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยตะเข็บเทานะครับ พร้อมกับสวิตช์ multifunction ขออนุญาตชี้ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายมือแล้วก็มี ปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์สั่งการด้วยเสียงนะครับ ถัดมานะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นสวิตช์ Cruise Control นะครับ เวลาเราไป ต่างจังหวัดนะครับ เราจะล็อกค่าความเร็วนะ เราก็เซตไว้ตามความเร็วที่เหมาะสมนะครับ สมมติว่าพี่โนบิตะจะไป ชลบุรี พี่โนบิตะก็เซตไว้ที่ 80 นะครับ เมื่อต้องการยกเลิกให้กดปุ่ม Cancel แล้วก็แตะเบรกก็ได้ครับทำได้ 2 แบบเลย ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ 3 ก้านแบบนี้หรูหรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับ มาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision นะครับ พร้อมหน้าจอ MID ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยจอแสดงผลการขับขี่ขนาด 4.2 นิ้วนะครับ บอกอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ บอกความเร็วนะครับ บอกเวลา บอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ บอกอุณหภูมิภายนอก นะครับ ถ้าเรา ปลดล็อกแล้วนะครับ ถ้าเราปลดล็อกประตูแล้วนะครับ ก็จะเตือน ว่าเราเปิดประตูบานไหนไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดวัดรอบ หน้าปัดวัดความเร็วตรงนี้ นะครับ บริเวณแดชบอร์ดหน้านะครับ ก็ตกแต่งด้วยวัสดุหนังนะครับ หนังสีดำนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทาแบบนี้เลย นะครับ ช่องแอร์ก็มีการตกแต่งด้วยสีเงินซาตินนะครับ พร้อมกับมีที่วางขวดน้ำขนาดเล็กนะครับ ให้ลมแอร์ทำความเย็นนะครับ หรือช็อกโกแลตแท่งเย็นก็ได้ ไมโลแท่งนะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบกุญแจบิดนะครับ พร้อมระบบ Immobilizer ระบบตรวจสอบนะครับ และป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจปลอมนั่นเองนะครับ ถ้าตรวจสอบรหัสกุญแจแล้วว่าเป็นกุญแจปลอมรถจะไม่สามารถติดเครื่องให้ได้นะครับ ปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ถ้าเรา เปิดนะครับรถก็จะควบคุมได้ง่ายนะครับ ไม่เสียศูนย์ แต่ข้อ จำกัดนะครับ ก็คือเวลาเราปิดเมื่อไหร่นะครับรถเราก็จะสูญเสียการทรงตัวนั่นเองนะครับทำให้รถเราหลุดโค้งไปนะครับ พี่เอาไปตากคุงก็แนะนำให้เปิดไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับระดับสูงต่ำไฟหน้านะครับศูนย์เป็นระดับมาตรฐาน 1 2 3 นะครับ ตามความเหมาะสมเรา แล้วก็มีกล่องเก็บของขนาดเล็กตรงนี้นะครับ ก็จะมีคลัตช์มีคลัตช์มีเบรกมีคันเร่งนะครับ แล้วก็มี สวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้าและฝาถังน้ำมันนะครับ โอ้เบาะนั่งเนี่ยนุ่มๆนะครับ เป็นรูปคลื่นแบบนี้เลย นะครับ รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ เชื่อมต่อได้ทันทีสำหรับ Android 10 นะครับ ระบบเกียร์นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาเดินหน้า 6 สปีดนะครับ พร้อมวงแหวน reverse ring ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ได้แม่นยำแล้วก็มี ภาพแสดงจากกล้องมองหลังด้วยนะครับพร้อมสัญญาณเสียงเตือนนะครับเมื่อไหร่ที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ จอภาพก็จะแสดงภาพจากกล้องขึ้นมาทันทีนะครับพอมีเสียงเตือน บริเวณคอนโซลกลางก็ออกแบบให้มีฝาปิดพร้อมกับบุนุ่ม soft touch ในตัวนะครับมีที่วางแขนให้ นะครับระบบปรับอากาศรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ single zone นะครับก็ควบคุมได้3รูปแบบนะครับเลือกทิศทางนะครับปรับความเร็วพัดลมปรับน้ำยานะครับตอนนี้เปิดปิดน้ำยาทำความเย็นนะครับถ้าเราเปิดเราก็จะได้รับลมเย็นที่ต่อเนื่องนะครับทั่วถึงตลอดทั้งคันเลยนะครับเนี่ย ก็ปรับน้ำยาแอร์ตามความเหมาะสมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับรับลมภายนอกกับให้อากาศหมุนเวียนเข้ามานะครับมาพร้อมกับช่อง USB ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่อง DC 12 โวลต์ 120 วัตต์ตรงนี้เลย นะครับเนี่ย ตัวช่อง DC 12 โวลต์นะครับเหมาะสำหรับติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับเนี่ย ฐานเกียร์ตกแต่งด้วยสีดำเงาตัดด้วยสีกันเมทัลลิกนะครับแล้วก็มีสวิตช์ HDC ตรงนี้นะครับ ม่านบังแดดนะครับก็ออกแบบให้มีกระจกภายในตัวนี่แบบนี้เลยนะครับ ไฟในเก๋งไฟอ่านแผนที่ให้มาครบครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีนะครับมีพร้อมกล่องเก็บแว่นตาอีกต่างหากเห็นไหม นี่ กล่องเก็บของด้านหน้ามีมาให้เห็นไหมเนี่ยแบบนี้เลย นี่พาดูเลยนะครับระยะประชิด นะครับกล่องเก็บของด้านบนนะครับก็ใช้เก็บ เอกสารสำคัญต่างๆนะครับไปแจ้งหนี้นะครับด้านล่างก็ใช้เก็บคู่มือนะครับสมุดรับประกันได้ นี่ กุญแจรุ่นนี้เป็นกุญแจรีโมทเนาะ เหมือนกับตัว S แต่ว่าเพิ่มสัญญาณการขโมยเข้ามานะครับ นี่ก็คือภายในของน้อง Z คันนี้นะครับโอ้ยกินเวลามาเยอะแยะพอสมควรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง ระบบ safety ของเขานะครับระบบความปลอดภัยของน้องคันนี้นะครับมาพร้อมกับ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก VA นะครับระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหัน ESS นะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว ESC นะครับระบบป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัว TCS นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 จุดแบบ SRS นะครับ เข็มขัดยึดนิรภัย 3 จุด ทุกที่นั่งนะครับพร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับแป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้สัญญาณกันขโมยไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟหน้าพร้อมระบบ Follow Me Home นะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่เขามีมาให้ในเกรด Z นะครับโอ้ท็อปสุดของรุ่น นะครับท็อปสุดของรุ่นเตี้ย แต่น่าเสียดายแหละไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกในตัว Space Cab Z กับ LDA เขาจะมีในตัว Space Cab 1.9S มากกว่านะครับ ถ้าอยากเกียร์ออโต้เราไปตัวนั้นเลยนะครับ เนี่ยรุ่นนี้นะครับก็บอกไปแล้วนะครับ เป็นรุ่นที่ขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับทำกิจการนะครับ หรือนำไปแต่งซิ่ง remap จูนกล่อง ได้นะครับ ตามอัธยาศัยของเรานั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับนำรถเข้าเช็คบริการตาม ระยะเวลาด้วยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็รับประกัน 3 ปีที่ 100,000 กิโลเมตรด้วยนะครับเนี่ย ตัวน้ำมันนะครับ ก็รองรับได้ตั้งแต่ B0 ถึง B20 เลยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็ติดต่อศูนย์บริการ isuzu ทุกสาขาทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัวไซโยนาระไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันก็ค่ำมากแล้วเนาะ อาริงาโต โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ลงสาขาวารินสำหรับวันนี้สวัสดีครับ